เห็นมีคนบอกว่าประกาศเรียบร้อยสำหรับรุ่นห้าขึ้นโชว์กันเลยที่งานนี้นะครับ ผมก็เลยเปิดคลิปมารอเลยเขาบอกว่าเพลงนี้ยังไม่รู้นะอันนี้สาบานว่ายังไม่รู้เลยว่าใครได้บ้าง ขึ้นตรงไหนก็ไม่รู้แต่รู้แล้วว่ามีคนบอกว่า ซี เจ โฟร์ เพลงนี้ใช่ไหมมา ขออนุญาตป่ะ ดูต้นฉบับได้ที่ Japan Expo นะ ไหนว่า อ๋อยังยัง เพลงขออนุญาตไปเปิดปิดๆแล้วกันเนาะ นะครับ เราจะมาดูน้องว่าใครได้ คำคามได้ไหม ผมจะมารีรีทีหลัง น้องหริวหริวติดหรือเปล่าเด็กพิโลก ตัวเต็งไง หัวใจนี่แบบแซงคนอื่นอ่ะผมบอกเลย มีโอกาสเยอะมาก มาแล้วนั่นไงกี่คนเนี่ยฮะรับแค่ห้าคนเองเหรอสิบเอ็ดรับห้า ว้าวผิดคาดตอนแรกคิดว่าน่าจะจะสักเจ็ดคนนะ รับน้อยไปหน่อย รุ่นห้า ห้าคนของแท้ใครได้บ้างเนี่ยดูหน้าหน่อยยังไม่เห็นหน้าเลย ภาพมันก็ไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ภาพจากไลฟ์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ผมดูบนจอ มันมองไม่เห็นว่ะแตกๆต้องรอนิ่งๆกัน เฮ้ย น่าจะใช่ใช่ปะน่ะคนแรกเลย มัดแกะมัดแกะ เดี๋ยวดูที่เหลือก่อน คุณหน้าคุณตาหรือเปล่า ไหนดูหน้าสิไหนรุ่นห้าไหนล่ะเฮ้ยใช่เลยนั่นแหละ
นี่คือน้องๆซี
ใช่จริงๆด้วย
จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท Gen ห้าค่ะ
นี่เขาประกาศชัดเจนเลยครับ และเราได้เห็นแล้วว่ารุ่นห้าหน้าตาเป็นอย่างไรชื่ออะไร ถูกใจกันหรือเปล่าแต่ดูซินั่นไงคนซ้ายสุดน้องหริวหริวแน่นอน ทาราหรืออะไรหรือเปล่าใช่ปะคนนั้นอะ เดี๋ยวนะ น้องคนอื่นจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เออเขาคัดโอเคนะครับเลือกเลือกมาใช้ได้เลย
เส้นนี้ล้อมรายด้วยต้นยาง
ไอเรื่องดูเดี๋ยวไปดูกันเองเดี๋ยวขออนุญาตดูตอนสัมภาษณ์ละกันเราเห็นละว่ารับห้าคน นะครับผม ขออนุญาตข้ามช่วงที่น้องเต้นหรือว่าร้องพงร้องเพลงนะ ผมจะดู
ไปนะไปต่อยกัน
เดี๋ยวมาดูที่หลัง
ข้างกลายเป็นอุ่นไอ
โอ้โหอันนี้ชัดๆละ ดูหน้ากันจะโอ้โห แป๊บนึงนะ โอ้โหเขา อ่า ใช่เลยน้องหลิวหลิวจำหน้าได้เลย
เย้
ถูกต้อง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหน่อยค่ะ
เด็กพิโลก ต้องบอกมือให้กับเด็กพิโลกไปติดอีกหนึ่งคน
เก่งมาก
ยอดเยี่ยม เชียร์เลยครับ รับเลยแบบนี้โอ้โหมีภาพมีภาพพร้อมเลย
โอ้โห น่ารักมาก
นี่ไงทาร่าทาร่าก็ติดใช่เลยคนนี้เด่นอยู่
โอเค โอเคเดี๋ยวถามกันอีกนิดดีกว่า
ได้เลยมีใครบ้างเนี่ย
ทุกคนคะ
ชี้ชี้ฟ้า
น้องๆเจนห้าน่ารักไหมคะ
อ้าวน้องปลายฟ้าได้ชี้ฟ้าไปช่วยแล้วคราวนี้
จริง น่ารักมาก แต่ว่า
น่ารักมาก
ปันปันเหรอแล้วใครอีกคนนะ
คิดว่าทุกคนอ่ะ อยากรู้จักน้องๆมากกว่านี้ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้มาแค่แนะนำตัวธรรมดา
อ๋อ
เพราะว่าน้องมี catchphrase แล้วด้วย
มี catchphrase เรียบร้อย ผมว่า work
น้องคนแรกพร้อมไหมคะเอาคนข้างๆพี่ก่อนเลยเออคนข้างๆพี่นาเลย
เท่าที่ผมดูไว้ตอนแรกๆครับเพื่อนๆนะกับน้องทาราเนี่ย เขาตายอยู่คือแบบโดดเด่นนะใช้ได้เลยคนนี้น่าจะพารุ่งได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมเริ่มเลยลูก
นึกถึงตอนแชมพูอยู่เลยอะสไตล์การพูด มาดูครับ catchphrase น้องครับ
สวัสดีเจ้า ถ้าหนูยื่นมือออกไปให้ทุกคนพูดว่ารักปันผลนะคะ
เอาปันผลปันผล ถึงรักปันผล
ปิ้งปอง ปิ้งปอง ปันผลมาแล้ว ขอให้ทุกคนรีบลนเลยนะคะลนปันพัดรักปันผ
อ๋ออ่านว่าปันผลมั้งโอ้
ลลนปันพัด รักปันผ
ผมเห็นว่าปันปันอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ลสวัสดีเจ้า ปันผล ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด รุ่นที่ห้าเจ้า
ปันผลครับผม อ่าพ่อแม่เล่นหุ้นแน่ๆแบบนี้
ทุกคนคะ ถ้าหนูยื่นมือไปทุกคนพูดว่าชี้ฟ้านะคะ
ชี้ฟ้าครับ
ชาที่ดีเนี่ยต้องค่อยๆชง ส่วนชาที่อยากให้หลงเนี่ยต้องชาฟิ
ชี้ฟ้าครับผม
อะไรนะคะชาฟิ สวัสดีเจ้า ชิฟา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด รุ่นที่ห้าเจ้า
นี่พูดได้เต็มที่เลยไอของแท้ โอ้กรีดกันเยอะคนนี้
สวัสดีเจ้า ถ้าหนูยื่นมือออกไปให้ทุกคนพูดคำว่าน้ำเพชรนะคะ
นี่ไงน้ำเพชรคนนี้ไงที่พูดเก่งๆ
คนเมืองเจียงใหม่ฮักหมอกขาวฮักเมืองเหนือแล้วแต่ต้องฮัก
ที่ผมบอกว่าสวยเหมือนนันนาเขารับเลยนะใช้ได้เลย
แล้วแต่ต้องฮัก
ยอดเยี่ยม
สวัสดีเจ้าน้ำเพชร ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด รุ่นที่ห้าเจ้า
จัดไป แล้วคนนี้เด็กพิโรคเราต้องเชียร์เป็นพิเศษอยู่แล้ว คนนี้รับรองได้เลยว่าโดดเด่นเป็นพิเศษอยู่แล้ว สมคำร่ำรือ เด็กแถวไหนของพิโลกเนี่ย
สวัสดีเจ้า ทุกคนคะ ถ้าหนูยื่นมือออกไป ให้ทุกคนพูดว่าหลิวหลิวดีครับนะคะ
หลิวหลิวดิหลิวหลิวดีครับจัดไปฮะ
เข้าเมืองตาหลิวก็ต้อง
หลิวตา เอางั้นเลยเหรออ๋อ
อะไรนะคะ ก็ต้อง หลิวหลิวดีครับ สวัสดีเจ้า หลิวหลิว ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด รุ่นที่ห้าเจ้า
ได้แน่นอนโดนแน่นอน
สวัสดีเจ้า ถ้าสมมุติว่าหนูยื่นมือออกไปให้ทุกคนพูดว่าทารานะคะ
ทารา
เจ็บแผลต้องทายา แต่ถ้าอยากได้คนรักษาต้องมองมาที่
ทารา
ต้องมองมาที่ สวัสดีเจ้า ทารา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปดรุ่นที่ห้าเจ้า
ทาราหรือว่าทาร่า น้องทารา
น่ารักมากอ่ะ
เข้าท่า
น่ารักมาก น่ารักไหมคะ
โอเคครับเพื่อนๆไม่ต้องยืดยาวเราได้เห็นแล้วว่าใครได้บ้าง
แต่ว่าแค่ catchphrase ไม่พอจริง เดี๋ยวมาถามความรู้สึกน้องๆดีกว่า
ทาราหลิวหลิว
ว่าได้ขึ้นเวทีใหญ่ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
น้ำเพชรนะครับ ชี้ฟ้า
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก
ปันผลนะครับนี่คือซีเจ
ๆเลยค่ะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกหนูห้าคนได้มาขึ้นเวทีในฐานะซี
โฟร์ตี้เอท รุ่นห้า ไปกันต่อกับซี เจ โฟร์ตี้เอทนะครับ แล้วเจอกัน
จี เอ็ม สี่สิบแปดรุ่นที่ห้า
สำหรับคลิปอื่นๆนะครับแม่
ค่ะ ก็ครั้งนี้พวกเราแบบตั้งใจที่จะมาโชว์มาก
โดนใจหลายๆคนสิท่านะไปตามดูกันได้ครับผม
ๆ พี่ๆชื่นชอบโชว์ครั้งนี้ของพวกเราไหม
ไปรอดูโปรไฟล์